ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของคลิปแทรกละกันเนาะในการสร้างตัว LINE Rich Menu นะครับเนื่องจากเข้าสู่เทศกาลช่วงตรุษจีนพอดี LINE ของ at เวลธ์ อะนาลิสต์ ของเราเองก็ได้มีการเปลี่ยนตัว Rich Menu ขึ้นไปใหม่เนาะเป็นธีมของเทศกาลตรุษจีน ก็อย่างที่ได้เห็นบนหน้าจอนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น Rich Menu ของทาง เวลธ์ อะนาลิสต์ เอง อย่างที่แจ้งไปครับ เป็นการเปลี่ยนตัว Rich Menu ให้เข้ากับธีมเข้ากับเทศกาล ลูกค้าหลาย ๆ ท่านของเราที่นำไปใช้เนี่ย ก็จะมีการนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนตามโปรโมชั่นต่าง ๆ เช่น Mid Month นะครับ หรือ Payday หรืออะไรก็ตามในแต่ละช่วงนะครับ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ อะไรพวกนี้เนาะก็จะมาแสดงให้ดูว่าเออ Rich Menu ที่ทำผ่านระบบของเรามันง่ายได้แค่ไหนนะครับ แล้วมันมีความต่างยังไงกับตัว Rich Menu บนที่ถูกสร้างบนตัว manager dot line dot biz นะครับ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนครับว่าความแตกต่างอย่างแรกนะครับ ในการสร้างตัว LINE Rich Menu ผ่านตัว Messaging API เนี่ย มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือเรื่องของการสลับ Rich Menu นะครับ ก็คือจะสามารถใช้ตัว Action ที่เป็น Rich Menu Switcher ได้นะครับ หรือการสลับตัว Rich Menu นั่นแหละ ซึ่งถ้าดู Rich Menu ของ เวลธ์ อะนาลิสต์ นะครับ ก็จะเห็นปุ่ม Previous เนาะที่โคมไฟนะครับด้านซ้าย แล้วก็ปุ่ม Next นะครับที่โคมไฟด้านขวาเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอตัวนี้แหละ มันจะมี action ที่ทำการสลับ Rich Menu ฝังไว้อยู่นะครับ เช่นอ่ะผมกดให้กด next ไปเนาะมันก็จะเปลี่ยนไปอีก Rich Menu หนึ่ง นั่นหมายความว่าเราสามารถสร้าง Rich Menu ที่แบบสลับซับซ้อนได้เนาะเปลี่ยนไปนู่นนั่นนี่ได้ตลอดเวลานะครับเนาะกด next ไปอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นอีก Rich Menu หนึ่งที่ไปโชว์เมนูสำหรับการเข้าถึงโซเชียลมีเดียให้ลูกค้าได้เข้าไปใช้งานหรือผู้ติดต่อหรือเพื่อนเนี่ยเข้าไปกดใช้งานเนาะปุ่ม previous ก็เช่นกันเนาะกดแล้วมันก็จะย้อนกลับโดยประมาณนี้ละกันเนาะความแตกต่างอย่างแรกนะครับเอ่ออย่างที่สองคือถ้ามีการสร้างตัว Rich Menu ผ่าน Messaging API และที่สำคัญคือสร้างผ่านระบบเรานะครับ สิ่งที่คุณจะได้คือความง่าย สิ่งที่ได้ถัดไปอีกก็คือ คุณจะสามารถแยก default นะครับ Rich Menu หรือ Rich Menu เริ่มต้นของแต่ละบุคคลของแต่ละกลุ่มได้ด้วยเนาะอ่ะไปดูกัน ผมขอเข้าไปที่ เรื่องของ Rich Menu ที่เตรียมไว้ก่อนละกันเนาะเพื่อให้เห็นภาพนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Rich Menu ที่หนึ่งเนาะก็คือจะเป็น default Rich Menu ของทุกคนเลยละกันนะเนาะในภาพแรกนะครับ เมื่อกดปุ่ม next ตรงนี้เนาะโคมไฟด้านขวา มันก็จะทำการสลับไปที่ตัว Rich Menu ตัวที่ สอง อย่างที่เห็นเมื่อครู่นะครับ แล้วก็เมนูด้านล่างก็จะเปลี่ยนไปตาม action ที่เรากำหนดนะครับ เช่นเดียวกันถ้ากดย้อนกลับก็จะย้อนกลับไปที่เมนูที่ หนึ่ง ถ้ากด next ก็จะไปที่เมนูที่ สาม ตามที่ได้เห็นไปแล้ว อันนี้คือรูปภาพที่ผมทำการเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์แล้วล่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าในส่วนของ Production นะครับที่ใช้งานจริง ก็ผมจะเข้าไปที่ตัว Line Profile นะครับ เมนู Line Chatbot นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ At Wealth Analyst เนาะกดจัดการข้อมูลนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวแดชบอร์ดของตัว at Wealth Analyst ตัวนี้เนาะเมนูที่จะใช้วันนี้ก็คือเรื่องของ Rich Menu นะครับ เมนูที่ สี่ ตรงนี้ ผมก็คลิกเข้าไปเนาะอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับบน Production เนาะก็เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันเนาะกดแก้ไข อันนี้จะเป็น default ตั้งเป็น Rich Menu ของทุกคนเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ใน Rich Menu เองเนี่ยจะมีสิ่งที่จะต้องกำหนดก็คือความกว้างของรูป ความสูงของรูปนะครับ ซึ่งจะต้องไม่เกิน requirement นะครับที่ LINE กำหนดเอาไว้เนาะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปครับเอ่อ Rich Menu แต่ละอันสามารถกำหนดเป็น default Rich Menu ของ Tag นะครับ โดยใน tag นั้นเองก็จะไปผูกกับ user เนาะอย่างเช่นถ้าเราต้องการแบ่งกลุ่มของ user เนาะเช่นกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ จะเห็นเมนูแบบนี้เนาะกลุ่มที่เป็นลูกค้าทั่วไปจะเห็นเมนูอีกแบบหนึ่ง กลุ่มที่เป็นพนักงานจะเห็นเมนูแบบหนึ่งเนาะโอเค จะเป็นประมาณนั้นโดยคอนเซปต์นะครับ แล้วก็แต่ละ action นะครับ แต่ละ area ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า area เนาะก็คือตรงโคมไฟด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ action บริการของเรา action เว็บไซต์ แล้วก็ action ขอรายละเอียดเนาะก็จะถูกกำหนดไว้ที่ด้านล่างเนาะมันสามารถโยกย้ายได้ แต่ว่าเอ่อผมให้ดูตรงสีแล้วกันนะครับ สีแดงนะตามที่ปุ่มรูปถังขยะนะครับ ไป matching กับตัวสีบน Area บนรูปภาพของ Rich Menu นะครับ อันนี้คือลิงก์เนาะที่เป็น Action ที่เป็นประเภทลิงก์นะครับ เมื่อกดแล้วจะไปยัง ยู อาร์ ไอ ตามนี้เนาะผมก็ไปผูกกับตัว Line Lift เอาไว้แล้วเนาะถ้ากด area ตรงนี้ก็จะไปเปิด Lift ตัวนี้ขึ้นมา ถัดไปเช่นเดียวกันครับ สีเขียวเนาะส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็น action ที่เป็นประเภทลิงก์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะไปเปิด Lift เช่นเดียวกัน แต่จะแตกต่างคนละ ยู อาร์ ไอ นะครับ แล้วก็ถัดไปครับ ปุ่มที่จะออกเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ เป็น action ประเภทข้อความเนาะแปลว่ากดแล้วเนี่ย ผู้ใช้งานจะทำการส่งข้อความคำว่า Messaging API Helper มาหา LINE OA ของเราหรือมาหาบอทของเรานะครับ แล้วบอทของเราก็จะทำการ handle ต่อว่า เอ้ยข้อความนี้จะต้องส่งอะไรพ่นกลับไปให้กับผู้ใช้งานท่านนั้นเนาะถัดไปครับ เป็นตัว area ที่สี่เนาะที่เป็นรูปถังขยะสีเหลืองตรงนี้เนาะจะ matching กับตัวสีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม next เนาะกดปุ่มนี้แล้ว มันจะทำการกด action สลับ rich menu ไปยัง rich menu alias ไอ ดี ที่ชื่อว่า rich dash menu dash ศูนย์สอง ตัวนี้เนาะซึ่งไอตัว ศูนย์สอง ตัวนี้จะเป็น rich menu อีกหนึ่งตัวข้างนอกที่เห็นนะครับตัวที่ สาม ครับ ก็จะเป็น action ประเภทเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่ตัว alias ไอ ดี เนาะแปลว่าถ้ากด previous ก็จะเด้งกลับไปที่ตัว rich menu ที่ สาม นะครับ ตามที่ได้ตั้งค่าไว้เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะกดย้อนกลับออกไปให้ดูเนาะมันก็จะเด้งมาตรงนี้ตาม alias ไอ ดี ตรงนี้นะครับเนาะมันก็เลยจะทำให้ตัว Line OA ของเราเนี่ยสามารถสลับ rich menu ได้นะครับ ทีนี้ผมจะสร้างให้ดูตั้งแต่ต้นเนาะด้วยการใช้ตัว Wealth Analyst Staging นะครับ กดสร้างจัดการข้อมูลเข้าไปเนาะแล้วก็เออไปที่เมนู Rich Menu ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว Wealth Analyst Staging เองเนี่ยยังไม่ได้มีการสร้าง Rich Menu ผ่าน Messaging API เลยเนาะวิธีการครับก็กดเพิ่ม Rich Menu เข้าไป ผมขอเปิดเป็นอีกหน้าจอหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ Copy ข้อมูล Copy Link ผ่าน ยู อาร์ แอล ของรูปมาให้ได้ถูกต้องเนาะแล้วก็ข้อมูลมาให้ได้ถูกต้องเอ่อเปิด Wealth Analyst นะครับแล้วผมขอไปเปิดตัว Rich Menu ของ At Wealth Analyst ตัวนี้ อ่ะ ตรงนี้ผมจะเอาตรงนี้เนาะ ก็คือจะไปเอา ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ อันนั้นนั่นแหละที่อัปโหลดขึ้นไปแล้วเนาะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราจะต้องระบุความกว้าง สองพันห้าร้อย มันเป็นความกว้างเป็นสเปคของรูปภาพจริงๆ นะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้จะเป็น หนึ่งหกแปดหก นะ ถ้าผมจำไม่ผิดโอเค หนึ่งหกแปดหก นะครับ ข้อมูลพวกนี้ดูได้จากที่ไหน สามารถดูได้จากตัวสเปคของ ตัวรูปภาพเองเลยนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าผมเก็บเอาไว้ในนี้นี่ ขอ คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ กด get info เนาะ พอ get info ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเห็นตัว dimension ของรูปภาพเนาะ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งหกแปดหก ตามนี้เลยเนาะ นะครับ นั่นเป็นที่มาที่ไปของขนาดความสูงและความกว้างของรูปภาพนะครับ เอ่อ ชื่อเนาะ ผมใช้เป็น default rich menu แบบนี้เนาะ ตัว rich menu ไอ ดี ระบบจะเจนมาให้หลังจากที่ทำการโพสต์ไปยัง ไลน์ เนาะ ผ่าน Messaging API นะครับ เราจะได้ response หรือข้อมูลตอบกลับจากทาง ไลน์ มา เนาะ เป็นตัว rich menu ไอ ดี ก็ระบบจะทำการมาแปะเอาไว้ที่ตรงนี้เนาะ ส่วนของตัว alias alias rich menu เนาะ ผมขอกำหนดตามนี้เลยนะครับ เป็นสเปคเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อความบน chat bar เนาะ ก็ถ้ากดย่อเมนูหรือว่า ย่อเมนูลงไปเนี่ย ก็จะเห็นข้อความอันนี้ ให้สามารถกดได้เนาะ เป็นข้อมูลบริการ Area สามารถเพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบ Area นะครับ Area แรกเนาะ อันที่หนึ่งเป็นตัวนี้เนาะ บริการของเรา นะครับ ก็ทำการ เอ่อ คลิกเข้าไปที่ Area ที่ ต้องการจะจัดการนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปที่รูปภาพนะครับ เราจะสามารถคลิกเข้าไปที่รูปภาพได้ แล้วก็ drag เนาะ ลาก กดเมาส์ค้าง แล้วก็ปล่อย นะครับ อ่ะ ทีนี้ ตัวระบบมันก็จะทำการอ่านให้นะครับว่า area ที่หนึ่งตรงนี้ที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่ จุด x ตั้งแต่ตรงไหน จุด y ตั้งแต่ตรงไหนนะครับ มีขนาดความกว้างเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะครับ ในกำหนดการกำหนดพื้นที่เนาะ ตัวนี้จะไปเปิด ลิงก์ นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ ผมใส่เป็น ถ้าใส่เป็น ลิฟต์เหมือนกันเนี่ย มันอาจจะทำงานไม่ได้ เพราะว่าตัวนั้นไม่ได้มีลิฟต์ผูกไว้อยู่ ผมขอใส่เป็นตัว ยู อาร์ แอล ของ Wealth Analyst เองละกันนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม Area ที่ สอง เข้าไป ทำงานเหมือนเดิมครับ คลิกไปที่ Area ที่ สอง คลิกไปที่รูป กดเมาส์ คลิกซ้ายค้าง ลาก แล้วก็วาง แล้วก็ปล่อยนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ของ Area ที่ สอง ขึ้นมา เป็นลิงก์เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น อ๋อ อันแรกเป็นข้อมูลบริการเนาะ ก็จะกลายเป็น Service นะครับ อันที่สองเป็นเว็บไซต์เนาะ แล้ว ยู อาร์ แอล ก็จะเป็นผ่านไปที่เว็บไซต์ของ Wealth Analyst เนาะ เป็นลักษณะนี้นะครับ Area ที่สาม กดปุ๊บ คลิกนะครับ จิ้มเข้าไป เพื่อให้ระบบมันรู้ว่า โอเค เรากำลังจะต้องการจะแก้ไข Area นี้นะ นะ ลากบนรูปนะครับ วาด Area ไป อันนี้เลือกเป็นข้อความแล้วก็ใช้เป็นข้อมูลบริการเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ๋อ อันนี้เขาใช้ชื่อเป็น Messaging API Helper แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้มา สาม Action ของ สาม ปุ่มละนะครับ ส่วนถัดไปก็คือไอ้ปุ่ม Next ตรงนี้เพื่อจะสลับ Rich Menu ไปอันที่สอง แล้วก็ปุ่ม Previous นะครับ เพื่อจะย้อน Rich Menu กลับไปที่ Rich Menu ที่สามเนาะ ก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง Area กดคลิกนะครับ เพื่อทำการแก้ไข แล้วก็มาจิ้มพื้นที่ที่รูปลากนะครับ วาด Area แล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้จะเลือกเป็น Action ที่ชื่อว่าสลับ Rich Menu นะครับ แล้วก็จะเป็น Rich Menu ที่สองเนาะ Data เนาะ ถ้าผม เอ่อ อันนี้เราจะตั้งไว้ให้ระบบหลังบ้านเนี่ย รับข้อมูลเฉยๆนะครับ แต่ส่วนของการทำงานของ ไลน์ เขาจะมาอ่านที่ตรงนี้เนาะ กับ Action นะครับ Action เป็นสลับ Rich Menu เป็น Rich Menu Switch ปุ๊บ เขาก็จะไปดูว่า เอ้ย จะสวิตช์ไปที่ Alias ไอ ดี ไหนนะครับ แล้วตัว LINE Messaging API เนี่ย เขาก็จะทำงานทำการสลับ Rich Menu ให้ตามที่เราตั้งค่าแบบนี้นะครับ ก็เพิ่ม Area ที่ถัดไปนะครับ แต่ว่าถ้าผมทำแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมี Error เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ตัว LINE ของ Wealth Analyst Staging เนี่ย ยังไม่ได้รู้จัก Rich Menu Alias ไหนเลย เพราะยังไม่เคยมีการโพสต์ตัว Rich Menu ใดๆขึ้นไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเพื่อให้เห็นภาพเนาะ ก็จะสลับไปที่ ศูนย์สาม นะครับ เนาะผมทำการกดเพิ่มเป็นอันเสร็จสิ้น ห้า action ตามนี้ก่อนละกัน กดเพิ่มนะครับ เอออ๋อ ยังไม่ได้เปิด default นะครับ ก็เข้าไปแก้ไขกดตั้งเป็น default ของทุกคนนะครับ เราจะเห็นตัวระบบนะครับ gen ตัว rich menu JSON data ขึ้นมาให้นะครับ สามารถตรวจสอบได้ตรงนี้เช่นกันนะครับอ่ะผมลองกดตรวจสอบข้อมูลดูเนาะระบบมันจะฟ้อง error เพราะอย่างที่แจ้งไปครับก็คือว่าตัว Messaging API ของ Wealth Analyst Staging เนี่ยยังไม่ได้รู้จักตัว Rich Menu ศูนย์สอง นะครับ ก็วิธีการผมขอลบออกไปก่อนละกันทั้ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม เนาะกดตรวจสอบข้อมูลนะครับตอนนี้จะเหลือแค่ สาม action เพราะเราลบ สอง action นี้ออกไปเนาะเราจะทำการ post post ตัว Rich Menu ศูนย์หนึ่ง ขึ้นไป แล้วก็ไปทำ ศูนย์สอง แล้วก็ post ศูนย์สอง ทำ ศูนย์สาม post ศูนย์สาม ขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อให้ระบบ Messaging API เนี่ยรู้จักทั้ง สาม Rich Menu Alias ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเพิ่ม Action ในส่วนของ Next กับ Previous ใส่ลงไปในทุกๆอันครับผมขอทำตามนี้เนาะก็ post เราก็จะได้ Rich Menu บน LINE Messaging API แล้วล่ะนะครับ ก็ลองดูผลนะครับอ่ะผมก็จะเข้าไปที่ตัว LINE OA ของ Wealth Analyst Staging นะครับ แล้วก็จะเห็นตัว Rich Menu ที่เราโพสต์ขึ้นไปเมื่อสักครู่เนาะโดยมี Action แต่ละปุ่มตามที่เรากำหนดไว้เนาะอันนี้จะเป็นอันแรกนะครับ ถัดไปครับผมก็จะไปทำการโพสต์เอ่อเพิ่ม Rich Menu อันที่สองขึ้นไปเนาะขอไปคัดลอกตัว ยู อาร์ แอล นะครับมาวางนะครับ สองพันห้าร้อย หนึ่งหกแปดหก เนาะชื่อเป็นตัวนี้เป็นอ่ะ Service ละกัน อันนี้เอ่อจะใช้เป็น Rich Menu ศูนย์สอง นะครับ ขอ copy มาเลยที่ alias เมนูตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลบริการ เออข้อมูลบริการจะไปซ้ำอันแรกใช่ไหม อันนี้คือช่วยเหลือเนาะ นะครับ แล้วก็ขอเพิ่มแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าปุ่มตรงนั้นก็คือปุ่มตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของ action แต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้ผมอยากจะให้ความสำคัญหรือให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการ switch ตัว Rich menu ตามเทศกาลละกัน ผมก็กดกดปุ่มเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็กดแก้ไขเข้าไปนะครับ เพื่อให้มัน gen ตัว JSON Data เข้ามาเนาะ แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ ตอนนี้ข้อมูลก็ถูกต้อง Rich menu ถ้าโพสขึ้นไปตรงนี้จะเป็น alias ที่ชื่อว่า Rich menu ศูนย์สอง ผมก็ทำการกดโพสเลย ตอนนี้บน LINE Messaging API ก็จะรู้จัก Rich menu ของเรา สอง ตัวละนะครับ ผมขอเพิ่มตัวที่ สาม ที่จะเป็นเอ่อ Rich menu ศูนย์สาม นะครับ ไปเอา ยู อาร์ แอล ของ ศูนย์สาม มาใส่ไว้นะครับ ความกว้างเท่าเดิมครับ ความสูงเท่าเดิมครับ ชื่อนะครับเป็นโซเชียลเอาแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็โซเชียลมีเดียนะครับ alias ไอ ดี เป็น rich menu ศูนย์สาม นะครับ กดบันทึกเอ่อกดปุ่มเพิ่มเนาะไม่เพิ่ม area นะครับ เรากดปุ่มเพิ่มเพื่อบันทึกเข้าไป ยังไม่มีการโพสต์ก็จะยังไม่ได้ตัว rich menu ไอ ดี ของ LINE มา ผมก็ทำการกดแก้ไขเพื่อเข้าไปโพสต์เนาะตรวจสอบข้อมูลหนึ่งครั้ง ปุ่มโพสต์ถึงจะขึ้นมานะครับ ถ้ามีการตรวจสอบข้อมูลถูกต้องนะครับ แล้วก็กดโพสต์ ตอนนี้แหละตัว rich menu ทั้ง สาม ตัวของเราก็จะขึ้นไปบน LINE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลักใหญ่ใจความสำคัญนะครับ ก็คือ action ที่จะ switch เนาะอันนี้เป็น next นะครับ แล้วก็กดไปที่สลับ rich menu ถ้า สาม จะ next ไปคือจะไปที่หนึ่งเนาะนี่มันก็จะไปต้องไปอ้างถึงตัว rich menu ศูนย์หนึ่ง นะครับ ใส่แบบนี้ละกัน ก็ไปที่หนึ่ง โอเค ถูกต้อง ถ้าย้อนกลับก็กดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง area คลิกเนาะแล้วก็ไปลากที่โคมไฟที่เป็น previous ที่เราจะทำการสร้างปุ่ม กดสลับ rich menu จะต้องไปที่ alias เอ่อที่ชื่อว่า line rich menu ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็นี่ขอคัดลอกมาเลยเนาะเปลี่ยนเป็น ศูนย์สอง นะครับ กด next ไปที่ rich menu ศูนย์หนึ่ง กด previous ย้อนกลับไปที่ rich menu ศูนย์สอง โอเค กดบันทึกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกทีนึง กด post ตอนนี้ Rich Menu ศูนย์สาม จะมีปุ่มมี Action ที่สามารถสลับ Rich Menu ได้ละนะครับ ก็เหลืออีกทั้งสอง Rich Menu นะครับ ก็ขอย้อนกลับไปแก้ที่ ศูนย์สอง ก่อนละกันนะครับ เพิ่ม Area ทำเหมือนเดิมครับ คลิกตรง Area ที่จะเพิ่ม เออจะแก้ไขนะครับ แล้วก็ drag ที่รูปตรง next เนาะกด Action สลับ Rich Menu อันนี้ไปที่ Rich Menu ศูนย์สาม เนาะกดเพิ่มอีกอันนึงนะครับ เป็นโคมไฟปุ่ม previous อันนี้จะไปที่ Action สลับ Rich Menu Rich Menu Alias ไอ ดี เป็น ศูนย์หนึ่ง เนาะจะกลับไปที่อันแรกนะครับ อันนี้ตัว Data ก็ตั้งเอาไว้เพื่อให้รู้นะครับ โอเค น่าจะถูกต้องแล้ว กดบันทึกเนาะคือที่ออกแบบไว้นะครับ เพื่อให้ต้องการให้กดบันทึก เพื่อให้มัน refresh ข้อมูล แล้วก็เข้ามากดตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง แล้วจะถึงแสดงปุ่ม post นะครับ แล้วถึงจะโพสต์ไปได้ เพราะบางทีเนี่ยมันมีการแก้ไขไปด้วย ตรวจสอบข้อมูลไปด้วย โพสต์ไปด้วย แล้วกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่กำลังแก้ไขอยู่มันยังไม่ถูกบันทึกนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นไปบน LINE Messaging API ก็จะไม่ถูกต้องเนาะอ่ะเราให้ฟังตรงนี้ก็คือ โอเค ไปที่ ศูนย์สามนะสำหรับปุ่ม next แล้วก็ย้อนกลับไปที่ ศูนย์หนึ่ง สำหรับปุ่ม previous อ่า สุดท้ายครับ ไปแก้ไขที่ rich menu ศูนย์หนึ่ง นะครับทำการเพิ่ม action อีก สอง ตัวเหมือนเดิม จิ้ม action อ๋อเพิ่มไว้อยู่แล้วเหรอ นะครับ ก็ดูสิ โอเค มีการผูก Rich menu ไว้แล้ว กดบันทึกทีหนึ่งนะครับ กลับเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีปุ่มเออมีข้อมูลตัว Action ที่สลับ Rich menu ปุ่ม Next สีเหลือง ไปที่ Rich menu ศูนย์สอง สีชมพู ไปที่ Rich menu ศูนย์สาม นะครับ เรียบร้อย กดตรวจสอบข้อมูล กด Post โอเค ทีนี้เราก็จะเข้าไปที่ตัวเอ่อ Line โอ เอ ของ Wealth Analyst Staging เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเรื่องของการ load หรือ refresh ตัว Rich Menu ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้เราก็สามารถกดปุ่ม next ได้แล้วล่ะ มันก็จะมีการสลับกด previous เนาะมันก็จะเป็นสลับมี action เอ่อตัว Rich Menu ก็จะทำงานตามที่ action ที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ ว่ากดตรงนี้ไปไหนกดตรงไหนไปไหนอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันโชว์ให้เห็นความง่ายว่าคุณสามารถใช้ LINE โอ เอ Messaging API Helper ของเราเนี่ยในส่วนของการจัดการ Rich Menu ได้ง่ายๆ ซึ่งมันก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยจัดกลุ่มทำการตลาด การแสดงผลข้อมูลผ่าน Rich Menu ได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้คุณจัดการระบบได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้จัก API คืออะไร ไม่จำเป็นจะต้องรู้จัก Postman เอ้ย Postman มันคืออะไร บุรุษไปรษณีย์หรือเปล่า ผมว่าเลเวลของ User เอาระดับ User ก่อนนะ ผู้ใช้งานจริงๆแล้วผู้ใช้งานมันไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับการตั้งค่าอะไรต่างๆแบบนั้นไหมอะเนาะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับเอ่อแล้วก็ถ้ามีการสร้างแท็กเอาไว้นะครับ บนระบบของเราเนาะซึ่งตอนนี้ Line ตัวนี้ไม่มีเนาะตัว Wealth Analyst Staging ยังไม่ได้มีการสร้างแท็กเนาะเจ้า Rich Menu เองเนี่ยก็สามารถผูกแท็กได้ว่าผู้ใช้งานหรือเพื่อนที่เราเลือกเนี่ยเอ่อจะได้ Rich Menu ไหนเป็น default นะครับซึ่งเราสามารถตั้ง Rich Menu default ของที่แตกต่างกันไปของแต่ละคนแต่ละแท็กได้เนาะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็ผมจะพยายามทำคลิปตัวสลับ Rich Menu ในทุกๆเทศกาลขึ้นมาให้เห็นแล้วกันเนาะเพื่อให้มันเป็นเทรนด์ run ไปเรื่อยๆว่าเอ้ยคุณสามารถใช้แบบนี้ได้นะนะครับแล้วก็เราจะได้มา refresh มาอัปเดตมาเพิ่มเติมข้อมูลกันว่าตอนนี้มันมีการพัฒนาตัวระบบตัว LINE Messaging API Helper ของเราแล้วเนี่ยไปถึงไหนแล้วเนาะเพราะว่าเวอร์ชันนี้ก็มีการพัฒนาจากเวอร์ชันแรกไปมากพอสมควรนะครับ เช่นเรื่อง tag นะครับ เช่นเรื่องของการโพสต์เนาะมีการเช็คเรื่องของ cache เรื่องนู่นนั่นนี่เนาะเก็บ bug ไปทั้งหมดเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ